สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ดูหนังดูละครย้อนดูคนพอดแคสต์ วันนี้ยังคงอยู่กับ Drama Mentor และ
ฝนอาทรีวณิชตระกูลค่ะ
ตูมตามณัฐกรถาวรชาติค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังค่ะเรามีเรื่องที่ถูกฝากกันมาอีกแล้วจากนักเรียนการแสดง แล้วก็เป็นหัวข้อที่มีการถามกันอยู่บ่อยๆ ในห้องเรียนการแสดง
ใช่ โอ้คนสงสัยเยอะนะคะ หัวข้อนี้
ใช
ไม่ท่ราบว่าแบบอาจจะทำไมถึงเข้าใจผิดไปยกใหญ่
อ่า
ในแบบประเด็นเดียวกันแปลกนะ
ใช่ใช่ใช่
รู้สึกไหม
ก็
เราสอนกันคนละที่นะ แต่ว่าเราแชร์กันก่อนอัดคลิปเนี้ยค่ะ ปรากฏว่า
ค่ะ
เรื่องนี้เป็นปัญหาที่คนถามเยอะ
ใช่
เนาะ
ปัญหาที่คนถามเยอะนั่นก็คือ
เขาสงสัยว่า ในเมื่อเขาเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะ แล้วเขากำลังจะต้องสวมบทบาทเป็นตัวละครตัวหนึ่ง ซึ่งตัวละครตัวนั้นแน่นอนว่าคิดมีวิธีคิด แล้วก็มีวิธีพูด มีคำพูด มีความคิดที่ไม่เหมือนเขาอะ
อ่า
อย่างนี้เขาก็จะทำยังไง เขาก็เล่นไม่ได้สิ ก็เขาไม่ได้เป็นแบบนั้นน่ะ
อ่า
ชีวิตจริงไม่ได้คิดแบบนี้ ไม่ได้พูดแบบนี้
อ่า
ค้านเลยอะ
ค้านเลยทันที
จบเลย
ซึ่งก็เป็นวิธีคิดที่ทำให้ใช่ค่ะนั่นแหละคือสิ่งที่เธอจะเล่นไม่ได้
จบเลยค่ะ ก็เล่นไม่ได้ไง เพราะว่าก็คิดไปแล้วว่าฉันทำไม่ได้หรอก
อ๋อ
เพราะฉันไม่คิดอย่างนี้
อ๋อ
ไม่จริง ฉันไม่คิดอย่างนี้ คนอย่างฉันไม่มีวันคิดอย่างนี้ ไม่มีวันทำอย่างนี้ ไม่มีวันพูดอย่างนี้
อ๋อฉันจะเล่นเป็นตัวนี้ได้ยังไงนะ
อันนี้ปิดประตูตายตั้งแต่ต้นเลย ควรเลิก
แคสผิดหรือเปล่า อยากหันไปถามว่าแคสผิดหรือเปล่า
แคสผิด หรือว่าแบบอย่าเรียนไหมอะ
โอ้
อย่าเรียน อย่า คือคงไม่รุ่งนะ นี่พูดจริงๆ เพราะว่ามัน เราไปปิดประตูใส่ อะไรอะ สิ่งที่เรากำลังจะรับอะค่ะ สิ่งที่เราจะเรียน สิ่งที่เรากำลังจะทำอะแต่เราไปค้านมันตั้งแต่แรกแล้วอะ
อืม ให้ความรู้สึกว่าไม่อยากรู้จักตัวละครนั้นเลยเหรอ
ใช่
โอ้ซึ่งก็เป็นกับดักเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันทำให้ประโยคถัดไปที่เราจะบอกก็คือ
ค่ะ
เราก็ต้องทำการบ้านกับตัวละครไงคะลูก
อือฮะ
โอ้ซึ่งนั่นก็คือต้องทำความรู้จัก ต้องทำความเข้าใจ รู้จักว่าเขาเป็นใคร เขาเกิดเจริญเติบโตที่ไหน ทำไมเขาถึงพูดแบบนี้
ใช่
เออ
มันเหมือนอยากยกตัวอย่างแบบนี้นะคะ เหมือนเรารู้จักเพื่อนใหม่อ่ะ
อ่า
เราไปทำงานที่ใหม่ หรือเราไปเรียนที่ใหม่ ไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมใหม่ แล้วก็เรารู้จักคนใหม่ๆ
อ่า
เวลาเราเริ่มรู้จักใคร เราก็จะศึกษาเขาถูกไหมคะ
ใช
เราก็จะสังเกตก่อนนะ
่
แล้วเราก็จะรู้ว่า เราก็ทำความรู้จักกันไป เราก็จะรู้ว่าเพื่อนของเรานิสัยใจคอเป็นยังไง
ค่ะ
คุยกันไปหนักๆเข้าเราก็จะรู้ว่าเออเขาเป็นแบบไหนอะเขาอยู่ในสังคมแบบไหนสิ่งแวดล้อมแบบไหนทำไมเขาถึงมีความคิดแบบนี้ทำไมเขาถึงพูดแบบนี้ถูกไหม
หรือแม้กระทั่งทำไมเขาถึงชอบกินอันนี้
เออง่ายๆทำไมเขาไม่ชอบกินข้าวหมูแดง
ทำไมเขาชอบกินข้าวมันไก่ อ่า
เราอาจจะพบว่าเขาอยู่นครปฐม
อ่า
ซึ่งเป็นแหล่งข้าวหมูแดง
อ่า
ดังนั้นเขาเบื่อเขาก็เลยอยากกินอะไรที่แปลกๆใหม่ๆบ้าง
ใช่
ข้าวหมูแดงกลับบ้านก็ได้กินนะกินเมื่อไหร่ก็ได้มีให้เลือกหลายสิบเจ้าอย่างเงี้ย
อ่า
ถ้าเราไม่รู้ว่าเพื่อนเราอยู่นครปฐม เราจะไปบอกได้ยังไงว่าเธอ เธอต้องกินข้าวหมูแดงดีข้าวหมูแดงมันดีอ่ะเธอบ้านี่เธอไม่กินข้าวหมูแดงอย่างเงี้ย
หรือแม้กระทั่งการสบถของตัวละครขึ้นมาถ้าตัวละครใช้คำว่า เฮ้ยมันจ๊าบมาก
จับ
ซึ่งเด็กเหล่านี้เดี๋ยวนี้ปัจจุบันหลายท่านอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้แล้วหรือได้ยินมานานมากแล้ว ก็มันเป็นคำที่เกิดขึ้นในช่วงยุคหนึ่งแล้วก็ถูกใช้แล้วมันก็กร่อนก็หายไปเปลี่ยนเป็นคำใหม่อาจจะกลายเป็นคำว่าปังปุริเย่เหมือนปัจจุบัน
ค่ะ อ่าฮะใช่
ซึ่งนั่นหมายความว่ามันก็เป็นคำที่เกิดขึ้นและถูกใช้ตอนนั้นก็ตัวละครเกิดในตอนนั้นไง
ใช่สมมุติอันนี้เราเล่นเรื่องที่มันย้อนย้อนย้อนเวลานิดนึงอย่าใช้คำว่าย้อนยุคแสลงใจเพราะว่าจ๊าบนี่คือทันนะมันไม่ได้ดูแบบโบราณโบราณมาโบราณประมาณนึงนิดนึงย้อนไปนิดนึง
เล่น ย้อนยุค อ่า ไปอีกหน่อยก็ได้ค่ะ ไปอีกหน่อยก็ได้เปิดสการ์ด
อ่ะ โปสการ์ดเก่ากว่า
ใช่
เห็นในภาษาเขียนค่ะเวลาเราอ่านหนังสือแบบ ที่มันย้อนนิดนึงอ่ะ
ใช
คือคำพ่วกนี้มันมีระยะเวลาการ ความเป็นที่นิยมของมันใช่ไหมแล้วมันก็แบ่บภาษามันก็มันเปลี่ยนไปตามยุคสมัย
ใช ใช
ใช่ไหม่ เออเพราะถ้าเราเล่นอะไรที่มันย้อนนะเราก็ต้องศึกษาสิ่งนั้นแล้วจะมาค้านว่าชีวิตจริงฉันไม่ปังปุริเย่อะ
ชีวิตจริงฉันใช้คำว่าคือ เฉยๆอย่างเงี้ย
เออแล้วจะมากืดอยู่ในบท
ซึ่งตัวละครเกิดที่นั่นปีนั้นแบบนั้น
ที่ ไม่ได้ไม่ได้ เออ
ไม่ได้
มันผิดที่ผิดทาง
อ่า
เออ
ซึ่งนั่นหมายความว่านอกจากทำกันบ้านกับตัวละครแล้วก็ต้องทำให้ถูกทางด้วย
ใช่
ต้องทำความรู้จักเขาด้วย
ใช่
แล้วที่สำคัญคือ ต้องลดทอนตัวเองลงไปหน่อยเนาะ
อ๋อใช่ คุณสมบัติที่สำคัญมากๆอันนี้ดีมากเลยตามคุณสมบัติที่สำคัญมากๆของนักแสดงคืออย่ามีอัตตา
อืม
ลดมันลงไปบ้างนะคะเพราะว่าถ้าเผื่อว่าคิดง่ายๆนะแล้วถ้าเราจะสวมบทบาทเป็นคนอื่นนะ ถ้าเรามีอัตตาของเราแน่นจนแบบทะลักทลายอ่ะเราจะเอาอีกวิญญาณหนึ่งแทรกเข้าไปได้ไงคะไม่มีที่
ใช่มันเหมือนกับ
เพราะตัวเราพองคับไปหมดแล้ว
เอาแค่ถ้าเกิดสมมติว่านะคะที่บ้านเราเป็นข้าราชการคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงมาดีเรียนอยู่ในกรุงเทพแล้วก็มีการศึกษาที่ดีแต่วันนี้เราต้องไปเล่นเป็นคนที่เกิดอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ต้องปากกัดตีนถีบครอบครัวไม่ได้รวยหรือไม่ได้มีสถานภาพทางเศรษฐกิจดีเท่าเรา
ค่ะ อือฮะ
นอกจากเราคิดไม่ออกแล้วเนี่ยบางครั้งเราก็ต้องทำใจให้รู้จักลองดูซิว่ายากลำบากเป็นยังไง
ใช่
ทำการบ้านกับความคิดของเขาว่าทำไมเขาถึงจะต้องมาอยู่ในกรุงเทพทำไมเขาถึงต้องตื่นตี 5เพื่อไปถึงที่ทำงาน6 โมงมีเวลา2 ชั่วโมงในการทำงานพาร์ทไทม์อื่นๆแล้วก็เริ่มทำงานหลักตอน8 โมง
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยมันก็คือต้องให้รู้ว่าเออจริงๆแล้วความ ทะเยอทะยานความตั้งใจของเขามันก็มาจาก ภูมิหลังของเขา หรือพอจะพูดว่า
ใช่
เขาจะ พูดดีกับคนที่ เขาพูดดีกับทุกทุกชนชั้น ไม่ว่าจะเป็นคุณลุงยามคุณแม่บ้านเขาพูดเพราะทุกคนรักเขาเพราะเขารู้ว่าคนไม่มีเขาก็พูดดีได้
อือฮึ
กับเราอาจจะแบบว่า ไม่พูดกับพี่ยามเลยเพราะว่ารู้สึกว่าเป็นคนละระดับ
อืม
อ่ะแค่อนุญาตให้ตัวเองพูดกับคนที่ มีทัศนคติเรามีทัศนคติว่าเราอยู่คนละโลกกับเขาเนี่ย
ค่ะ
เออมันก็เป็นสิ่งที่เราต้องลดลงนะ
ใช่
อ่ะ
ก็ถ้าจะสวมมาคนอื่นเข้ามาเราก็ต้องตัวเราก็ต้องหายไปบ้างอะค่ะอันนี้เป็นแบบ
ใช่
common sense ถูกไหม
ใช่เราจะไม่สามารถบอกว่าก็ผมไม่พูดแบบเนี้ย
เออ ใช่เออขอย้อนกลับไปนิดนึงตะกี้ที่พูดเรื่องว่ามันเหมือนเราทำความรู้จักเพื่อนใหม่อะนะคะ
ค่ะ
พอเรารู้จักแล้วอะเราก็ถึงจะได้เข้าใจเขาไงว่าเขาเป็นยังไงอะพอเราเข้าใจแล้วเราถึงจะ
อืม
รู้จักเขาถ้าเราชอบไม่ชอบเราก็จะแบบ มีความสัมพันธ์ว่าไปต่ออะค่ะถ้าเราเข้าใจคนนี้เป็นเพื่อนกันได้เราก็คบกันต่อไปเหมือนกันถ้าเราแบบถ้าเราเป็นนักแสดงอะ
ค่ะ อืม
เราอาจจะไม่ได้มีสิทธิ์เลือกขนาดนั้นถ้าเราไม่ได้ ไม่ยังไม่มีสิทธิ์เลือกมากอะเนาะว่าเรารับบทนี้อะ
ค่ะ
ถ้าเราค้านตัวละครที่เราเล่นถ้าเราไม่ชอบเขาอะมันก็เป็นกำแพงแล้วตั้งแต่แรก
อ่ะใช่ หรือแม้กระทั่งที่ ใช้คำว่า ถ้าเขา มีบทพูดน้อยแล้วเราต้องพูดเยอะอยากพูดเยอะ
อืม
อันนี้เป็นจริงค่ะเพราะว่าหมายความว่า เฮ้ยถ้าเกิดตัวละครพูดน้อยมันมีเหตุที่มันพูดน้อยเว้ย
ใช่
การที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องพูดเยอะๆต้องแบบเล่นเยอะๆ อันนั้นคือคุณเอาตัวคุณมาวางไว้ละ กล้องต้องเห็นบ้านต้องจับไม่ได้ มันก็แค่อ๋อพูดน้อยตามตัวละคร
ใช่
ไม่พูดแต่ตัวละครฟังไงแล้วตัวละครนี้อาจจะเด่นที่เป็นคนฟังก็ได้
ใช่
มันก็มีลักษณะที่เปลี่ยนไป
ค่ะ
ไม่ว่าจะพูดน้อยพูดเยอะหรือไม่ว่าจะพูดเหมือนหรือไม่เหมือน
อืม
ก็ทำความรู้จักเขาไว้ซะ
อือหือ
เพราะว่าเราก็จะให้เขามีชีวิตในร่างกายของเรานี่แหละ นะคะ
ใช่ ค่ะ
เอาเป็นว่าไม่ว่าใคร จะได้อ่านบทแบบไหนชอบเรื่องยังไงก็เปิดใจคิดว่ารู้จักเพื่อนใหม่อย่างที่ครูบอก และที่สำคัญเพื่อนเก่าอย่างเราก็อย่าลืมกันนะคะ เรายังมีนัดกันทุกวันพฤหัส 19 นาฬิกาทาง Facebook Fanpage นะคะ Spotify นะคะ Anchor
YouTube
และ Instagram นะคะ
Instagram ค่ะ
กลับมาพบกันได้อีกในครั้งหน้า วันนี้ลาไปก่อนหวังว่าคุณจะทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่อย่างง่ายดาย
และอย่าลืมเพื่อนเก่าอย่างเรานะคะ
และ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ